สวัสดีครับ กับผมพันตรีไพโรจน์ อ่อนโอน ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 3604 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็อยากจะขอเล่าเรื่องถึงที่มาที่ไปของทหารพรานนะครับ ว่าทหารพรานคืออะไร มาจากไหน และแตกต่างจากทหารปกติทั่วไปอย่างไร ทหารพรานเป็นกำลังกึ่งทหาร ปฏิบัติการรบแบบกองโจร ซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทย และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทย หน่วยทหารพรานจะตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2521 ตามแนวคิดที่กำหนดไว้ว่า ทหารพรานคืออาสาของประชาชน หรือเรียกว่านักรบประชาชน มีวัตถุประสงค์จัดตั้งขึ้น เพื่อต่อสู้กับกองโจรคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และขับไล่กองโจรลงจากที่มั่นบนภูเขา ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นแนวคิดของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ที่กองบัญชาการกองทัพไทยในกรุงเทพมหานคร หน่วยทหารพรานประกอบด้วยทหารใหม่จากพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการก่อการร้ายกำเริบของคอมมิวนิสต์ แต่เดิมทหารใหม่นั้นจะเข้ารับการฝึกเข้มข้นทั้งหมด 45 วัน ได้รับแจกอาวุธสมัยใหม่ และส่งกลับไปยังหมู่บ้านของตน ซึ่งดำเนินปฏิบัติการกองโจรต่อคอมมิวนิสต์ ปัจจุบันจะเข้ารับการฝึกที่โรงเรียนทหารพรานกองทัพบก ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทำการฝึกเป็นเวลา 8 สัปดาห์ จากนั้นก็จะกลับไปยังหน่วยต้นสังกัด หรือกลับไปยังท้องถิ่นของตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่กองทัพบกมอบหมายต่อไป เนื่องด้วยพื้นที่ปฏิบัติงานของหน่วยทหารพราน ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงชัน ทุรกันดาร เส้นทางคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก บางพื้นที่ต้องอาศัยการเดินเท้าเป็นเวลาหลายวัน กลุ่มผู้กระทำผิดมักจะอาศัยช่องว่างในจุดนี้ ลักลอบกระทำความผิดในพื้นที่ห่างไกล กว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงก็หลบหนีไปแล้ว จึงเป็นความท้าทายที่ว่าทำอย่างไรถึงจะป้องปรามหรือจับกุมกลุ่มผู้กระทำผิดเหล่านี้ เราจึงได้จัดตั้งแหล่งข่าวประชาชน โดยอาศัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ในหมู่บ้านตามแนวชายแดน ช่วยสอดส่องดูแลและแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดให้เจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อที่จะได้จัดกำลังเข้าไปได้ทันท่วงที เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและเพื่อลูกหลานในหมู่บ้านเอง ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ ความเป็นอยู่ของทหารพรานนั้นเรียบง่าย กินง่าย อยู่ง่าย เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนและหมู่บ้านโดยรอบ ไม่ได้มีการยึดถือ หรือแบ่งแยกว่านี่เป็นทหารนะ เป็นข้าราชการนะ แต่เราก็เสมือนเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มีหน้าที่แตกต่างมาสวมบทบาท สวมเครื่องแบบ มาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาการปฏิบัติงานต่างๆ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวบ้านเป็นอย่างดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 รับผิดชอบ 4 อำเภอตอนล่างของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่ อำเภอขุนยวม อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่สะเรียง และอำเภอสบเมย มีระยะทางตามชายแดนทั้งสิ้น 268 กิโลเมตร แบ่งเป็นเขตแดนทางบก ระยะทาง 131 กิโลเมตร และเขตแดนทางน้ำ ระยะทาง 137 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแม่น้ำสาละวิน ระยะทาง 127 กิโลเมตร และเป็นแม่น้ำเมย ระยะทาง 10 กิโลเมตร การปฏิบัติภารกิจของหน่วยนั้น ยึดถือการปฏิบัติตามภารกิจ 3 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก มุ่งเน้นการปฏิบัติงานเชิงรุกในพื้นที่รับผิดชอบ ป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส
ดีครับกับผมอาสาสมัครทหารพรานมนเทียนไผ่โกวิทวงศ์ตำแหน่งรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการ100 ป304หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36ทหารพรานนั้นเป็นกำลังอาสาประจำทีม รับสมัครจากลูกหลานของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ ทำให้มีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดน ซึ่งราษฎรในหมู่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นเชื้อสายชาติพันธุ์ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารก็จะเป็นภาษาเฉพาะ ทำให้ได้เปรียบในการปฏิบัติงานเพราะมีความชำนาญในพื้นที่และสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอตัวเพื่อนหน่อยเนาะ
ครับผม
บนต้นเขาละเว้ย
โอ้ยบ้าก็เจอ
พูดอะไรด้วยเนาะไอ้ ก็ตัวกวนได้เนาะ ก็ถือละใหญ่ พุทธพูนละพอตะพูน บนเลยพระบนได้
ไม่ได้
แม่นี่ท่า และมีต่อเลยและมีต่อเลยกี่ เลยพอดีกันเลยเพราะอะไร เราเลยที่ว่าก่อนนะให้เปลือกเปลือก ไอ้เนเฮพี่เนเฮมันอะไร อ๋อเนเฮโควิดอ่ะ จะนี่หรือว่าอย่าง
บ้านนี่มันเยอะป่ะบ้านนี่
เยปอนในบากไว้ว่าอะไรเนี่ย
เราวิ่งกัน
อ๋อ ไอ้หนูเพื่ออะไร
โอ้แค่
จิตเรือ
พ่อตาพูดกันที่ฮะ
อ๋อให้ช่วยเกย์เลย การจะเข้ามาเป็นทหารพรานนั้นไม่ง่ายและก็ไม่ยากจะต้องผ่านเกณฑ์การทดสอบ ที่กองทัพบกกำหนด ต้องมีร่างกายแข็งแรงและมีความรู้รอบตัว ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นทหารพราน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ได้ทำมาหากินตามปกติ ไม่มีภัยอันตรายใดๆ การปฏิบัติงานในพื้นที่แนวชายแดน การปฏิบัติงานของหน่วย ใช้การปฏิบัติงานเชิงรุกในการเข้าพบปะพี่น้องประชาชนตามหมู่บ้าน เพื่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจระหว่าง ภาครัฐกับประชาชน ทั้งยังเป็นการรับแจ้งเบาะแสจากแหล่งข่าวจากประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการลาดตระเวนทางบกทางน้ำการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นในพื้นที่เพื่อป้องปรามกลุ่มขบวนการลักลอบกระทำผิดกฎหมายต่างๆการดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล กองทัพบกมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งบางพื้นที่การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบากทุรกันดาร จึงได้มอบหมายให้หน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่ คอยสอดส่องดูแลอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยามเจ็บป่วยห่างไกลแพทย์และสถานพยาบาล ในส่วนนี้หน่วยได้รับมอบเรือยนต์จากกองบัญชาการกองทัพไทย ในการรับส่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามริมน้ำสาละวินในยามเจ็บป่วย หรือเมื่อได้รับการร้องขอ หากมีเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือทางเฮลิคอปเตอร์จากชุดแพทย์สกายด็อกเตอร์โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุข ที่สามารถนำส่งผู้ป่วยไปถึงมือแพทย์ได้อย่างรวดเร็วครับ หากน้องๆคนใดมีความสนใจอยากเข้ามารับราชการทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานหรือหน่วยทหารอื่นๆ ในกองทัพบก สามารถติดตามประกาศรับสมัครได้จากหน้าเพจของกรมทหารพรานที่ 36 หรือกรมยุทธศึกษาทหารบก ซึ่งจะเปิดรับสมัครเป็นประจำทุกปีครับ